สวัสดีทุกท่านทุกคน มามาพี่น้องปองไป ตำบักถั่วเบิดเด้อ ตำบักถั่วปี แกงปลา นิ่นใส่ผักแกงขมแซ่บๆ คนน่ะผักเกษตรนี่ผักเม็ดผักเกษตรกะมาเบ้อใส่กับ
ผักทอนผักทอนพี่น้องกินเป็นบ่
อืมผักข้อยกินบ่เป็นดอกผัก <laughs> กิน
ไม่ยี่สมนั่นล่ะ
ก็บ่เคยเคยกินจักเที่ยอยู่ เอาล่ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้เพื่อจะเห็นคลิปใหม่ๆพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณครับ เสียบๆนำกัน บอกมาแล้วก็น้ำลายไหลกลืนน้ำลายเอียกๆแล้วปล่อยก็ได้ คักขนาด เอาให้เบิ่งใกล้ๆตำๆ อืมคักขนาดละเจ้า ลองเบิ่งมันบ่กินอ่ะอืมหอมมือหัวอยู่พุ่น ผักเกษตรก็ แกะเม็ดออกเรียบร้อยแล้ว แซ่บทะลุฟ้านะเอิ้นเทวดาลงมากินนำ เอาละพี่น้องมาบอกลายยายห้างนะครับ กินในรูปหวานเอาคำลาพระจากพี่น้องครับ ไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนนะครับเด้อ โอ้แซ่บขนาดละมื้อนี้ น้ำลายไหลน้ำลายไหลน้ำลายตกแล้ว <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย คำใดบ่ม่วนคำใดบ่สุภาพก็ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกท่านครับ